ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนรถอีแตนเพื่อการเกษตรมื้อนี้ กับผมพาพี่น้องมาเบิ่งรถอีแตนเพื่อการเกษตร รถมือสองครับผมเก็บสีใหม่แล้วก็ ฟืนไฟมีครบเครื่องสิบเอ็ดแรง อี ที ตัวเก่าครับสภาพพร้อมใช้งานครับผม เป็นรถ ใส่ประมาณสามตันกว่าสี่ตันครับใช้ได้ครับเป็นช่วงล่างน้อย ครับช่วงล่างน้อยก็คือเป็นช่วงล่าง โตโยต้าครับผมโตโยต้า เป็น ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจที่จะนำไปใช้งานทางการเกษตรนี่บ่ผิดหวังครับผม ยางนี่ใช้ยางลังนี่เจ็ดร้อยขอบสิบห้า ครับ รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ครับเบิ่งครับเบิ่งช่วงล่างครับรถอีแตนเขาที่ขายกันอยู่ ขึ้นอยู่กับอะไหล่ ถ้าอะไหล่มัน เป็นช่วงล่างใหญ่มันก็สิแพงแหน่ ค่ะเป็นช่วงล่างน้อยมันก็สิถูกครับเป็นแบรนด์ชัยภูมิครับผม รุ่นนี้บ่มีสโลว์ครับผม รุ่นนี้บ่มีสโลว์ เบิ่งครับกระบะใหม่ครับผม กระบะใหม่ยังใหม่อยู่ครับ รถมีแต่คันงามๆพร้อมใช้อยู่ครับนี่ ครับเบิ่ง มาเบิ่งทางหลังครับ เบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลังครับทางหลังก็ สวยงามครับผมพร้อมใช้ครับ ใส่ไปเลยครับช่วงนี้ ต่อไปก็แก่ข้าวต่อไปก็แก่อ้อยแก่มันครับ ถ้าท่านใดสนจิตสนใจนะครับลองมา เบิ่งมาชมได้ครับ หรือว่าที่โทรมาก็ได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ครับ มาเบิ่งมาลองเบิ่งมาลองขับเบิ่งครับ มักก็ค่อยซื้อครับทางร้านนี่ถ้า ถ้าเราบ่มักเราก็บ่เอาครับเพิ่นบ่ได้บังคับเราครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผมคันศอกคันสีช่วงล่างดีมากครับผม หากพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจรถอีแตนเพื่อการเกษตร กราบเรียนเชิญเลยครับผมเข้ามาชม มาดูได้ครับถ้าอยากจะดูรุ่นใหม่เดี๋ยว ทางร้านที่ ลงให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผม ครับขอบคุณครับผม